การนำสีอีกสีหนึ่งมาผสมกับอีกสีหนึ่งก็จะมีสีที่แตกต่างจากเดิม
ศิลปะก็ให้วาดเกี่ยวกับเรื่องพวกประเพณี ความเป็นอยู่ของคนไทย
รูปเรขาคณิต มีสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมมาประกอบเป็นภาพค่ะ
ส่วนมากครูจะให้เขา mapping ออกมาว่าเรื่องที่เขาจะวาดเนี่ยวาดเรื่องอะไรหรือจะปั้นดินน้ำมันก็เหมือนกัน
เด็กเขาก็จะสื่อออกมาเป็นรูปภาพ วิถีชีวิต รากฐานของเรา ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอยู่ในท้องถิ่น
เป็นศิลปะที่เราจินตนาการขึ้นเองโดยฝีมือของเราเองที่มันแตกต่างจากในปัจจุบัน
สิ่งที่แตกต่างจากการเรียนในห้องเรียน
ก็ที่ทำนอกกระดาษนะครับ เพราะว่ามันทำอะไรได้มากกว่าแล้วก็น่าสนใจมากกว่า
มันเป็นการเอาวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นงานศิลปะ
งานศิลปะแบบว่า ศิลปะกับคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นภาพแบบนูนขึ้นมาทำให้เหมือนมีภาพเป็นมิติค่ะ
โลกในอนาคตและ สัตว์ในจินตนาการครับ
รักโลกสีเขียวค่ะ ก็คือว่าเราวาดรูปโลกตรงกลาง เสร็จแล้วเอาเศษใบไม้มาทำเป็นต้นไม้ แล้วก็เอาก้าน ไม้เสียบลูกชิ้นที่ไม่ใช้อ่ะเอามาทำเป็นโคนต้นไม้ต้นนั้น เสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกมา แล้วก็เอาสีชอล์กสีแดงมากากบาทว่าเราไม่ต้องการถุงพลาสติก เราต้องการถุงผ้า
กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ ขอท้าให้นักเรียนได้ทดลองสร้างสรรค์ศิลปะแนวใหม่ที่ไม่เคยพบในห้องเรียนมาก่อน โดยเริ่มจากนักเรียนชั้นประถมที่จะมาทำงานศิลปะโดยไม่ใช้สี และไม่ใช้สมุดวาดเขียน แต่จุดประกายให้นักเรียนลองหยิบจับสิ่งของเหลือใช้รอบตัวมาสร้างสรรค์แทน จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ สิ่งของที่จะประดิษฐ์เนี่ยนะที่จะทำโดยกระดาษ และ cardboard cardboard ก็คือกระดาษแข็ง วัสดุที่ทำด้วยกระดาษเป็นศิลปะ เราจะแจกเด็กๆกระดาษคนละแผ่น เป็นกระดาษรีไซเคิลเพื่อให้สอดคล้องกับงานของเรา วันนี้เราจะทำเรื่องรีไซเคิลหมดเลย เวลาเราเขียนเนี่ยเบี้ยวยังไงก็ได้ตัวเล็กๆนะมือมันจะโผล่มายังไงก็ได้นะมือนะ ขานี่มันก็จะน่ารักเวลาเราไปเขียนเองเนี่ยเรามานั่งประดิษฐ์ประดอย หลังจากเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรต่างกันเนี่ยเราจะประดิษฐ์ประดอยของเราเองนะนั่นแหละ นะ มาทำลวดลายทำให้ภาพไม่จืดนะแปะด้วยกระดาษให้มันเลยออกมาอย่างนี้นะนี่พอแปะว่ามันจะออกมานอกกระดาษอย่างนี้มันยิ่งเท่ลูกเขาขายไอเดียกันรู้ป่ะ วิชาเนี้ยขายความคิดสร้างสรรค์ เจออะไรใหม่ๆทำเลย
ตอนนี้น้องๆแต่ละกลุ่มก็ลงมือสร้างสรรค์ประดิษฐ์ผลงานศิลปะกันอย่างตั้งใจ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็จะมีไอเดียเก๋ๆเล่าเรื่องราวของชิ้นงานแตกต่างกันไป เมื่อทำเสร็จแล้วผลงานที่มีความน่าสนใจดูสะดุดตาก็จะถูกคัดเลือกให้มานำเสนอแนวคิดหน้าชั้นเรียนต่อไปค่ะ
นี่อันนี้เป็นแมวอันนี้เป็นหมาใช่ป่ะ พอเขาทำแมวเสร็จเขามาทำหมาพอทำหมาเสร็จเขามีไอเดียว่าจะต้องมีกล้องถ่ายรูปไปถ่ายหมาทำไมต้องไปถ่ายหมาเพราะอะไรหมามันน่าสนใจอะไร
เป็นเพื่อนกันสนิทกันแล้วมาเที่ยวด้วยกัน
อ้าวเราคิดอะไรยังไงทำไมถึงทำสองตัวนี้มาติดกัน
มันมีหมาอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง ไปเจอแมว แล้วก็ชอบแมวก็เลยชวนไป เดินเล่นที่สวน แล้วก็รักกัน
ข้อตัวคนเนี่ยแต่ว่าใส่เสื้อผ้าเหมือนกับเอามาเชื่อมต่อจากการ์ตูนแล้วก็ทำให้ตัวเป็นรูปเป็นร่างได้พอดูรวมๆปั๊บมีไอเดียแล้วรูปเนี้ยการโอเคขอบคุณมากนะครับ
มีหมาตัวหนึ่งพาแมวไปกินข้าวที่หน้าบ้าน แล้วนกกระยางไม่มีเพื่อนเล่นก็เลยขอมาเล่นด้วย
เด็กๆเวลาเด็กคิดเนี่ยเขาจะคิดได้หลังจากเขาทำเสร็จแล้วนะเวลาครูดูครูว่าเอ๊ะใครที่มีไอเดียอะไรที่มันแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นพอสำเร็จงานก็คือว่าการวางสีการวางเรื่องนะ ขอบคุณมากนะครับ
หมาเป็นเพื่อนกับแมว
ไปปิกนิกกัน
แล้ว เขาสองคนจะสองตัวจะไปปิกนิกกันและเขาก็เต้นโชว์ค่ะ แล้วก็มีคนมาดู
โอเคเลยสนุกสนานใช้สีสันได้งดงามนะทำให้ดูภาพแล้วมันหวานหวานน่ารักนะเป็นวัยรุ่นดีขอบคุณมากนะครับตบมือให้เพื่อนหน่อย
ต่อไปเรามาดูนักเรียนชั้นมัธยมจากโรงเรียนวัดน้อยนพคุณ ว่าจะนำสิ่งรอบตัวอะไรมาสร้างสรรค์งานศิลปะ และจะเป็นศิลปะที่ฉีกกรอบอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
พี่ชื่อคิวนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยลาดกระบัง ก็พี่มาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชาวิจิตรศิลป์ ก็คือเหมือนกับเรียนพวกศิลปะทั่วไปใช่ไหมครับคือวันนี้พี่จะมาสอนน้องๆทำงานศิลปะที่มันมี ความสัมพันธ์กับพื้นที่หรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ จะให้น้องๆออกไปที่บริเวณรอบนอกโรงเรียน แล้วก็อาจจะหยิบจับวัสดุหรือว่าอะไรบางอย่าง เช่นใบไม้ หรือว่าก้อนหิน หรือว่าอาจจะเจอขวดนมขวดน้ำก็แล้วแต่น้องใช้จินตนาการของตัวเองเลยนะ สร้างสรรค์ออกมาอาจจะเป็น งานสองมิติก็คือคล้ายๆกับเราวาดรูปลงบนพื้น ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะแจก กระดาษให้น้องๆลองสเก็ตผลงานคร่าวๆของเราดู
ตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มก็เริ่มร่างไอเดียลงบนกระดาษ และวางแผนต่อว่าจะใช้วัสดุอะไรมาสร้างสรรค์ผลงาน โดยผลงานของน้องๆแต่ละกลุ่มก็จะมีคอนเซปต์หรือแนวคิดที่ว่าอยากให้งานออกมาเป็นแบบไหน หรือมีคุณค่าต่อผู้ชมอย่างไร เริ่มอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าแต่ละกลุ่มจะมีแนวคิดอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย
ใช้สถานที่ไหนของบริเวณโรงเรียนบ้างครับ
ก็ใช้บริเวณของวัดน้อยนพคุณเนี่ยแหละค่ะในการ หาสิ่งวัตถุที่ต้องการมาทำเป็นรูปแบบของศิลปะที่คิดไว้ตั้งแต่ต้นคือ รูปนกโดยใช้ใบไม้ประมาณหลายๆสีในการทำให้ ส่วนผสมของสีนกให้สวยยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้โครงไม้ที่คล้ายๆกับโครงนกที่ร่างไว้ให้เป็นตัวแบบที่ออกเป็นรูปนกเนี่ยค่ะ
ทำไมถึงอยากทำรูปเม่นนะครับ
สามารถทำได้อุปกรณ์ที่มีอยู่ก็สามารถทำเป็นรูปเม่นหรือว่าตัวเม่นได้
กลุ่มนี้ทำเป็นรูปอะไรครับ
รูปพระพุทธรูปครับ
รูปพระพุทธรูปเราใช้วัสดุอะไร
ส่วนมากจะเป็นพวกใบไม้มากกว่าดังนั้นพระพุทธรูปที่เราทำมาจะอยู่ในรูปแบบของงานใบไม้มากกว่า
แล้วทำไมถึงทำเป็นรูปพระพุทธรูปครับ
ก็เมื่อทุกคนเดินเข้าไปในวัดสิ่งที่เห็นเป็นสิ่งแรกคือองค์พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ดังนั้นเมื่อเราเดินเข้าไปเราก็เห็นพระพุทธรูปเราจึงคิดอยากจะทำพระพุทธรูปขึ้นมา
วันนี้ก็คิดว่าอุปกรณ์มันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่นี่มันมีอยู่แค่นี้
ซึ่งดอกสีชมพูกับดอกสีขาวเราจะไปทำสลับเป็นกลีบบัวใต้ฐานพระพุทธรูปแล้วส่วนสีเหลืองตรงนี้เราจะทำเป็นเหมือนชายผ้าเหลืองที่ทิ้งขยะของบริเวณวัดนะครับ ซึ่งเขาจะเก็บพวกพวงหรีดพวกดอกไม้ที่ใช้จากงานศพเสร็จแล้วมาทิ้งครับ
เดี๋ยวจะไปเอาตะกร้ามาทำเป็นหัว แล้วก็ดอก Bird of Paradise เอามาทำเป็นหงอน ส่วน ต้นไอ ส่วนตัวเนี่ยใช้ ใบต้นมะพร้าว เอามาทำเป็นตัวสีเขียว แล้วก็เดี๋ยวส่วนดอกไม้ทำเป็น ปีก ใส่ให้มันสวยๆ
ลีลาวดีแห้งเนี้ยครับก็คือจะมาทำเป็นตัวของ บนต้นไม้อะครับก็คือแล้วก็จะมี กิ่งไม้แห้งแล้วก็ใบไม้แห้งหลากสีอะครับปั้นมาเป็นตัวเม่นเพื่อที่จะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก็จะมีตามพื้นตรงสวนแล้วก็ตามใต้โคนต้นไม้ต่างๆ
ใช้น้ำอะครับเพราะเมื่อเราเทน้ำลงไป มันจะทำให้วัสดุที่เรานำมาทำมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อเราพัดมาจะ วัสดุที่เรามาทำมันจะไม่สามารถปลิวได้อะครับ
เรื่องของไก่นะคะคือส่วนปลายหงอนกับปลายปากนี่คือการเริ่มต้นของการเกิดของคนค่ะ เกิดมาที่ปลายหงอนคืออาจจะเกิดมาเป็นคนรวยหรือเกิดส่วนปลายปากนี่คือเป็นการเกิดมาของคนจนเดินทาง ลงมาเรื่อยๆ จนถึงคอไก่คือเส้นทางของคนแต่ละชีวิตที่สู้มาตั้งแต่เกิดจนเรื่อยๆขึ้นมา ถ้าบางคนเลือกเส้นทางผิดอาจลงไปที่ขาไก่ ส่วนพระอาทิตย์นี่คืออุปสรรคของงานแต่ละอย่างที่เดินทางตั้งแต่ปลายปากจนถึงปลายหางค่ะ
ชื่อผลงานว่าอะไรครับ
อะไรอยู่ในทุ่งหญ้าครับ
ทำไมคิดชื่อนี้ครับ
เพราะว่าก็คือสะท้อนถึงจินตนาการของผู้ดูนะคะว่าจะมองเห็นอะไรในชิ้นงานนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ว่าตัวที่แบบว่าเป็นเป้าของงานก็คือตัวอะไร ก็คือแสดงให้เห็นว่า ใช้ไหวพริบของผู้ดูอะครับว่ามันจะรู้ไหมว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร
อ๋อเหมือนอยากให้คนดูมีส่วนร่วมกับงานด้วย สนุกไปกับงานด้วยว่างั้น
ครับ ครับ
กลุ่มนี้นี่ชื่องานว่าอะไรครับ
ซึ้งในพระธรรมครับ
อ๋อแล้วคอนเซปต์งานเป็นไงบ้างครับ
คอนเซปต์งานคือก็นึกถึงเมื่อแรกเกิดคนทุกคนนั้นย่อมมีพิธีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ดังนั้นเมื่อคนแรกเกิดขึ้นมาสิ่งแรกที่ทุกคนได้พบเหมือนกันคือพระพุทธรูป ดังนั้นเราได้ทำพระพุทธรูปขึ้นมา ซึ่งพระพุทธรูปของเราแสดงให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ เช่นดอกบัวใต้ฐานของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าดอกบัวสี่เหล่า ซึ่งได้สั่งสอนมนุษยชนมากมาย ซึ่งได้แก่บัวใต้ตม บัวใต้น้ำ บัวปริ่มน้ำ และบัวพ้นน้ำ
ก็คือได้แรงบันดาลใจ คือสีสันที่สวยงามยิ่งขึ้น แล้วก็ความหลากหลายของการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำนะครับ แล้วก็ การไม่จำเจกับการทำงานบนแผ่นกระดาษเพียงอย่างเดียวครับ
ก็คือว่าทุกกลุ่มก็สร้างงานของตัวเองมาดีก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนค่ะ
ศิลปะวันนี้นะคะ
ได้เยอะมากมายว่าจะเป็นความรู้การใช้นำวัสดุตามธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้วในท้องถิ่นของเรามาทำให้เกิดงานและเกิดความสวยงามอย่างสูงสุดค่ะ
จากที่สังเกตเนี่ยเด็กหลายคนยังเหมือนกับว่าอยู่ในระเบียบในกฎเกณฑ์เก่าอยู่กว่าจะให้เขาคลายเนี่ยเราต้องอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างครั้งนี้เราบอกว่าเราต้องการให้ภาพมันอิสระนะเป็นเรื่องความคิดเราจะแสดงอะไรก็ได้อะไรเงี้ยให้มันรู้สึกมันสนุกสนานเด็กก็จะเริ่มค่อยๆคลายตัวซึ่งการเรียนศิลปะเนี่ยมันจะเกิดจากการเรียนรู้จากคนโน้นคนนี้มันจะต้องสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆ
คือศิลปะสายพันธุ์ใหม่เนี่ยคือความก้าวหน้ามันก็ต้องมีไปเรื่อยๆนะเด็กจะทำได้หลากหลายมีดินน้ำมันมีเศษวัสดุ มีพิมพ์ภาพมีอะไรที่ไม่ซ้ำซากจำเจ
แปลกใหม่กับน้องๆกับคุณครูกับพี่ๆที่เข้ามาให้ความรู้เขาแล้วก็อยากให้เป็นอย่างนี้ค่ะเพราะว่าลำพังครูในโรงเรียนเนี่ย การขาดแคลนครูก็สูงอยู่แล้วนะคะ
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าการจุดประกายไอเดียศิลปะครั้งนี้สามารถต่อยอดเป็นผลงานศิลปะแบบต่างๆที่ไม่เคยทำในห้องเรียนมาก่อนเพียงแค่ว่าเรากล้าที่จะหยิบสิ่งของต่างๆรอบตัวมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะได้หรือไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อหาหรือเสียเงินมากมายที่สำคัญยังทำให้เราเห็นมุมมองแปลกใหม่ในงานศิลปะของนักเรียนอีกด้วยค่ะ